เริ่มจากข้อมูลของดาวแคระน้ำตาล Brown Dwarf Star ในตอนที่ตัวดาวกำลังก่อตัวขึ้นจากฝนแก๊สของเมฆเนบิวลาที่หลงเหลือจากซากการระเบิดของดาวฤกษ์ดวงก่อนนั้น มีไม่มากพอจึงส่งผลให้มันเป็นได้เพียงแค่ดาวแก๊สยักษ์ที่มีมวลมากกว่าพวกดาวเคราะห์แก๊สขนาดใหญ่ โดยมันมีมวลมากกว่า 12-75 เท่าของดาวพฤหัส แต่มีมวลที่น้อยกว่าดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อยที่สุด เช่น ดาวแคระแดง หรือ Red Dwarf Star มวลของดาวแคระน้ำตาลนั้นมีน้อยเกินไปจนส่งผลให้แกนดาวไม่มีแรงกดดันและอุณหภูมิที่มากพอที่จะทำให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันของแกนดาวนั้นไม่สามารถที่จะหลอมอะตอมของธาตุไฮโดรเจนให้เป็นธาตุฮีเลียมได้ ดังเช่นดาวฤกษ์ทั่วไปในแถบลำดับหลัก หรือ Main Sequence แถบลำดับหลัก คือชื่อเรียกแถบต่อเนื่องที่มีลักษณะพิเศษที่ปรากฏอยู่บนแผนภาพคู่ลำดับ ระหว่างสีของดาวฤกษ์กับความสว่าง ในแผนภาพคู่ลำดับที่รู้จักกันในชื่อ HR diagram นอกจากนี้ดาวแคระน้ำตาลก็ยังมีการแผ่ความร้อนได้บนพื้นผิวและเนื้อในของตัวดาวที่เกิดจากกิจกรรมต่างๆ ทั้งแรงดันและแรงบีบอัดภายในตัวดาว